สิ่งที่เราจะทำและผมก็อยากให้พวกเราซึมซับไปแต่จิตวิญญาณของพวกเราผมอยากให้เรารื้อฟื้นกลับมาทำยังไงก็ได้ให้องค์กรที่เป็นความหวังของพี่น้องชาวสวนยางทั้งประเทศเกือบเกือบสิบล้านคนก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่การจัดทัพการสร้างขวัญกำลังใจเป็นเรื่องที่เราจะต้องตกลงกันให้ได้ก่อนผมมีความเชื่อเรื่องความเป็นเอกภาพความเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราจะทำเพราะฉะนั้นฉันทามติที่เราจะเดินหน้าร่วมกันต่อไปเนี่ยผมก็อยากจะให้คำมั่นสัญญาพวกเราทุกคนนะครับว่า ผมจะเป็นคนที่เอาเรื่องส่วนรวมเป็นที่ตั้ง วันนี้เราคือองค์กรชั้นนำในโลกเนี่ยเราถือครองยางธรรมชาติหนึ่งในสามของโลกทุกกิโลเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของพวกเรา สำหรับผมผมบอกเลยว่า ความเป็นอยู่เกษตรกรเนี่ย ต้นทุนเท่าไหร่ก็คือสะท้อนจากราคาที่เขาขายได้นะนั่นคือณปัจจุบันที่เขาอยู่ได้ณวันนี้ถ้าเขา happy ก็หมายความว่านี่แหละคือต้นทุนที่แท้จริงที่เขาสามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้กับอาชีพนี้ แต่สิ่งที่พวกเราต้องคิดก็คือผลลัพธ์จากความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรความกินดีอยู่ดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนั่นแหละครับคือคำตอบว่าต้นทุนการผลิตมันควรจะเป็นเท่าไหร่ผมอยากให้เรายึดหลักความสมดุล ถ้ามันเกิดความสมดุลเมื่อไหร่แสดงว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยมาถึงจุดที่มีความพอใจนโยบายจริงๆที่เป็นแนวทางร่วมกันเนี่ยมีเพื่อเป็นจุดยึดโยงว่าเราจะทำอะไรร่วมกัน มันจะมีสามระดับหนึ่งก็คืออยู่ได้ อยู่ได้ก็หมายความว่าพี่น้องเกษตรกรต้องอยู่ให้ได้เส้นเนี้ยผมคิดว่าณปัจจุบันเราทำให้เห็นแล้วว่า ทำได้แต่จะทำยังไงให้ไปสู่ขั้นที่สองก็คือพอใจถ้าเขาพอใจเมื่อไหร่เราจะกลับมาเป็นวีรบุรุษในอาชีพเขาอีกสุดท้ายเราก็ต้องไปหาทางที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความยั่งยืนเราสร้างขึ้นมาแล้วเขาพอใจแล้วก็ต้องรักษาไว้ให้ได้